สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth เชื่อไหมครับว่าทหารอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ในสงครามกลางเมืองที่รบกันดุเดือดเลือดพล่านเนี่ย พวกเขาไม่ได้สูญเสียเพราะลูกปืนของข้าศึกเป็นหลักนะครับ แต่กลับต้องพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายให้กับน้ำ ก่อนจะไปดูสาเหตุว่าทำไมน้ำถึงอันตรายกว่าลูกปืน แอดขอคั่นสั้นๆ ตัดบทความเสียงตรงนี้ก่อนเลย ถ้าไม่อยากเอาชีวิตไปวัดดวงหน้างาน พกเจ้าหลอดกรองน้ำพกพาตัวนี้ติดตัวไว้เถอะครับ กรองน้ำดื่มได้ทันที ปลอดภัย หายห่วง จบปัญหา ใครสายลุยไม่อยากเสี่ยง จิ้มตะกร้าเหลืองมุมซ้ายตอนนี้ได้เลยครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าน้ำใสๆ มันเล่นงานคนได้โหดเหี้ยมยังไง ฟังแอดเล่าต่อครับ เรื่องนี้พีคมาก ย้อนกลับไปยุคนั้น แอดบอกเลยว่าจุดจบมันมาในรูปแบบของความกระหายครับ ลองนึกภาพทหารที่ต้องเดินทัพแบกของหนักกลางแดดเปรี้ยงๆ คอแห้งผากจนแทบจะฉีก พอไปเจอลำธารข้างทาง ต่อให้มันขุ่นคลั่กแค่ไหน นาทีนั้นสติมันก็ขาดผึงแล้วครับ ยอมแลกทุกอย่างกับน้ำแค่อึกเดียวเพื่อดับกระหาย และนั่นแหละครับ คือวินาทีที่ภัยเงียบเริ่มทำงาน ตัวการสำคัญคือโรคบิด โดยเฉพาะไอ้เจ้าปีศาจจิ๋วที่ชื่อว่าชิเกลลาหรือชิเกลลา มันร้ายลึกมาก เพราะตัวมันเล็กจิ๊บจ๊อยแค่ 0.5 ไมครอน แต่ความโหดระดับบอสคือร่างกายเรารับมันเข้าไปแค่ 10 ตัว แอดย้ำว่าแค่ 10 ตัวนะครับ ก็ร่วงได้แล้ว ท้องร่วงรุนแรงจนร่างกายรับไม่ไหว ต้องหามเข้าเต็นท์พยาบาลกันเป็นเบื่อ ที่น่ากลัวกว่านั้น แอดจะบอกชาว ThaiMyth ว่าศัตรูตัวนี้มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันซ่อนอยู่ในความใสครับ น้ำลำธารในป่าที่เราเห็นว่าใสแจ๋วเนี่ย ต้นน้ำมันอาจปนเปื้อนของเสียของสัตว์ป่าไหลลงมา หรือที่เรียกว่า fecal oral route น้ำยิ่งใส ยิ่งวางใจไม่ได้ เพราะตาเปล่าเราไม่มีทางมองเห็นภัยร้ายไซส์ไมครอนพวกนี้หรอกครับ แต่สมัยนี้เราโชคดีกว่าทหารยุคนั้นล้านเท่าครับ เพราะเรามีตัวช่วยที่เอาชนะมันได้ แอดจะพูดแบบแฟร์ๆ ตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ลำพังแค่ระบบกรองแบบไมโครฟิลเทรชันปกติก็มีรูไส้กรองที่เล็กพอจะดักจับเจ้าเชื้อบิด ชิเกลลา หรือพวกพยาธิได้อยู่หมัดแล้วครับ เพราะพวกนี้ตัวมันใหญ่กว่ารูไส้กรองเยอะ เหมือนปาแตงโมใส่ตะแกรงร่อนแป้ง ยังไงก็ไม่หลุดมาถึงปากเราแน่นอน สมัยก่อนต่อให้มีทองเท่าภูเขาก็ซื้อทางรอดไม่ได้ แต่วันนี้เทคโนโลยีระดับการแพทย์อยู่ในมือชาว ThaiMyth แล้วครับ ในราคาแค่หลักร้อย แอดแนะนำด้วยความหวังดีจริงๆ นะครับ ถึงมันจะกรองแบคทีเรียได้ แต่ถ้าสถานการณ์เอื้ออำนวย การต้มให้เดือดคือวิธีที่ดีที่สุด 100% ในการกำจัดทุกอย่างรวมถึงไวรัสครับ แต่ถ้าหน้าสิ่วหน้าขวาน อุปกรณ์ต้มไม่มี แท่งนี้คืออุปกรณ์ยังชีพที่พึ่งพาได้จริงในยามฉุกเฉิน กดสั่งติดเป้ไว้ในตะกร้าตอนนี้ก่อนของจะหมดครับ